ถ้าเราดูแลมันเกินกับคำว่าดูแล
อ่าเกินเกินกว่าหน้าที่ของเขาที่เราจะดูแลให้เขาทำอ่า
เกินจากคำว่าเลี้ยง ใช่ใช่ทีนี้อย่างพ่อพลายชัยเนี่ยก็คือ เป็นการดูแลที่พิเศษกว่าทั้งเรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่การรักษาความปลอดภัยทุกอย่างการอาบน้ำการดูแลอาหารทุกชิ้นคือต้องปลอดภัยต้องต้องอย่างดีเหยียบข้ามไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเออเออ
ไม่ได้เลยครับครับท่านคือท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
เออ
ท่านศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
เออ ครับครับ
นะครับนั่นก็คือการดูแลท่านเนี่ยค่อนข้างพิเศษใช้คนดูแลหลายคนในการดูแลครับ
หลายคนมากเลยพี่เท่าที่เห็นอยู่นี่
ใช่ใช่ครับ
เช็ดตัวพ่นน้ำ
ใช่ครับอาบน้ำ
ขัดถูอาบน้ำ
ตั้งแต่เช้าจนกลางคืนการหลับการนอนของท่านคือต้องพิเศษกว่ากว่าช้างเชือกอื่นๆหมดเลย
ครับ ทั่วไป อ่าอ่าอ่า
นะครับเพราะว่าท่านท่านไม่เหมือนช้างทั่วไปเลย
ครับครับ
การกินการนอนอะไรต่างๆคือพฤติกรรมต่างๆของท่านคือคือจะฉีกออกไปเลย
เพราะแปลกตั้งแต่ไม่ยอมลากซุง <laughs> ตอนเด็กแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ความแปลกประหลาดของของเขานะครับ
ใช่ครับของท่านครับ
อ๋อสวยงามมากเลย
ก็ตามที่เห็นเลย
เนาะ เห็นแล้วทำไมมันรู้สึกเออมันมันอิ่มหมายถึงว่าภายใน
ครับก็ ใช่ครับ คำพูดหรือข้อความไม่สำคัญเท่ากับองค์จริง
โอ้พี่พูดถูกเลย
ครับผม
พี่พูดถูกเลย
เราดูของจริงดีกว่าของจริงจะเป็นสิ่งตัดสินทุกอย่าง
ความรู้สึกที่เราได้พบ มันจะประจักษ์แก่ใจเรานะพี่นะ
ใช่ครับแรกพบ ใช่แล้วแล้วท่านนอกจากจะงดงามทุกมิติแล้วเนี่ย พฤติกรรมนิสัยใจคอของท่านยังเมตตาเป็นช้างที่ไม่ดุอีก
เหรอ
เป็นช้างที่ไม่ดุเลยเมตตาทุกด้านทุกอย่างด้วย
โอ้
ครับคือ อะไรที่ว่าจะดีเกี่ยวกับช้างอยู่ในท่านหมดแล้ว
อ๋อ
ทุกส่วน
รวมถึงหัวจิตหัวใจคือคืออุปนิสัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันคือไม่ปกติเหมือนช้าง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ช้างทั่วๆไปอ๋อ สุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้เราเรา
สง่าสูงใหญ่
เราสามารถเข้าไปใกล้ได้อีกนิดหนึ่งไหมครับ
ได้ครับ
ที่พาเข้าไปดูอยากอยาก
<laughs> ผมก็กลัวอยู่ผมกลัวอยู่พี่พี
ต้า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  ต้า
<laughs> ผมกลัวอยู่พี่
ครับ
ถ่ายเห็น
พ่อพายพ่อพาย
ครับได้เห็นเห็นลักษณะโคชลักษณ์เลย
ผมไม่เคยเห็นช้างสวยขนาดนี้จริงๆนะ
ดวงตาสีขาวเล็บสีขาวขนตัวสีขาว
โอ้ตาสีขาวด้วย
โอ้สวยมากเลย
คือตามตำราหมดครับตามตำราหมด
สวยสวยสวย
งา
โอ้พ่อพาย
งานี่ยาวแบบเกือบชนดินเลยอะ
อ๋อ ตาเขาดู อ่อนโยนเนาะ
ตาอ่อนโยนแล้วก็ตาเป็นประกายตาเป็นเหมือนตาเพชรเลย
เนาะ ตาเขาดูอ่อนโยนมากเลย
ถ้าช้างทั่วไปจะตาสีส้มแดง
ใช่อันนี้ตาสีขาว
ครับตาขาวครับ
อ๋อ
สวยมาก
เพดานปากช้างทั่วไปก็จะไม่ได้เป็นอย่างนี้อันนี้คือจะเป็นขาวเจอชมพูขาวชมพูเลย
อ๋อพ่อพาย
โอ้แล้วงายาวสวยมากเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวพาผมพามาดูข้างหลังมา
ได้ครับพี่ขอบคุณมากเลยฮะ
ครับ
โอ้พี่สวยงามมากเลย
นะครับหางสีน้ำตาล
โอ้พี่มีได้สักเส้นไหมเนี่ย
ก็จะ ก็เป็นขาวน้ำตาลครับ
สวยจังเลย
พี่ถ่ายหางไว้ด้วยเด็ก
สวยสวย
ขาวขาวสีน้ำตาลเจือแดงอย่างเงี้ยครับตาม
อันนี้เขาจะร่วงเองไหมครับหมายถึงว่ามีไหม
ต้องล่วงเองถึงได้ครับถ้าไม่ล่วงเองเราไม่สามารถ
อ๋อใช่ต้องรอร่วงเนาะใช่
ใช่เราไม่สามารถที่จะไปตัดหรืออะไรได้
โอ้สวยมากเลยพี่
ขนเห็นไหมครับสีทองทั้งตัว ขนโดนแสงแดดเราจะเห็นขนสีทองทั้งตัว
ทอง
ผิวนุ่มมาก
นั่นไง
เนี่ย
เลยอ่ะ
ขนขนก็เป็นสีทองเลย
เห็นไหมครับขนสีทองทั้งตัวเลย
เข้าไปใกล้หน่อยเลย
แสงละเอียดมากเลยเนาะขนละเอียด
ครับขนอ่อนละเอียดครับ
เอ๊ะต้องเปิดแสงอีกแล้วเนี่ย
ขนละเอียดมากเลยฮะนี่ออโต้แล้วพี่เดี๋ยวกันนะ
ครับ
กดดูรับเหรอ
โอ้โอ้เกินเกินเกิน โอ้ผิวพรรณเขานุ่มนวลเนาะ
ใช่ผิวพรรณเนี่ยเข้ามาสัมผัสได้เนี่ยมาสัมผัสได้ครับ
นุ่มนวลนะพี่นะ
เนี่ยลองจับดู
โอ้พ่อพ่อพ่อพายพ่อพาย
ตรงนี้ มาทางนี้อย่าอย่าเหยียบหลักครับ
พ่อพายพ่อพาย
อ่ะลองจับดูครับผิวหนังอ่อนนุ่ม
โอ้ทำไมนุ่มนวลจังเลยครับ โอ้พ่อพายนุ่มมากเลยอ่ะ
ครับผม
นุ่มเนาะ
ครับ
ไม่ไม่ดูแข็งกระด้างแบบทั่วไป
ครับ
โหนุ่มนวลมาก
ครับ
เกิดมาเพิ่งเคยได้จับพี่เอ้ย
โอเล็บด้วยดู
เออ
เท้า
พี่เอ้ย นุ่มนวล อุปนิสัยเขาขี้เล่นไหมครับพี่หมายถึงว่าท่านขี้เล่นเนาะ
ใช่ขี้เล่นครับ ท่านขี้เล่น
อ๋อ ดูใจดีมากเลยอ่ะ
อ่าโอเค
ดูรูปร่างดิ
เดี๋ยวเชิญมาทางนี้เดี๋ยวเชิญมาทางนี้
ใหญ่นะใหญ่นะเนี่ยให้พี่วีพาไปดูดิโอ้พี่สุดยอดครับสุดยอด
เดี๋ยวแดดขึ้นกันแล้วนะ
อายุกี่กี่ท่านเท่าไหร่แล้วครับอายุท่าน
ตอนนี้ท่านอายุสามสิบแปดย่างสามสิบเก้าซึ่งจริงๆก็เหมือนวัยฉกรรจ์
วัยหนุ่มวัยหนุ่มเลย
เพราะปกติใช่ช้างอายุได้อายุยืนเป็นร้อยปีครับ
อ๋ออายุช้างนี่ปกติร้อยหลักร้อยใช่ไหมครับ
ถ้าสมมติว่าสุขภาพดีเป็นร้อยอยู่แล้ว
โอ้โห ก็ถือว่ารุ่นรุ่นวัยรุ่นกำลังแบบว่า
เหมือนมนุษย์เหมือนมนุษย์ กำลังเอ่อกำลังกลัดมันเลย
กำลังหลั่นมันเลย
ครับกำลังแบบแข็งแข็งแรงเลย
แต่ผมชอบสายตามากเลยว่าดูท่านแบบ เมตตาเนอะ
ครับ
เมตตาสายตาดูเมตตามากนะครับเมตตามาก พ่อพลายเอกชัย
งาก็อย่างสวยยาว
ใช่ไหมขนสีทอง